ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย โมโม่ฉะ ชานมไข่มุกไต้หวัน ร้านชานมไข่มุกน้องใหม่ คัดสรรชาดีจากไต้หวัน ต้มสดทุกวัน ชงใหม่ทุกแก้ว พร้อมด้วยไข่มุกสูตรลับเฉพาะในราคาเริ่มต้นเพียง สิบเก้า บาท ลงทุนเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาท ก็สามารถเปิดร้านได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ห้า เก้า เก้า สี่ สอง
ห้า วิธีที่คนไทยจะรวยแบบไม่ต้องเล่นหวยเล่นหุ้น อยากรวยต้องทำยังไง คำถามง่ายๆ แต่ตอบยากเหลือเกิน เมื่อถามแล้วไม่ได้คำตอบ สิ่งที่คนไทยมองเห็นและคือทางลัดสำหรับการเป็นเศรษฐี ก็มีแต่การเล่นหุ้นกับเล่นหวย แต่เราจะคุ้นเคยกับคำที่ว่า คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำระดับหนึ่งของรายได้ในสังคมไทย อย่างไรก็ดี เว็บไซต์ ThaiFranchisecenter มองว่าการเล่นหุ้นแม้จะเป็นที่นิยมในหมู่คนรวย หรือเดี๋ยวนี้มนุษย์เงินเดือนอีกไม่น้อย ก็นิยมเปิดพอร์ตหุ้น เล่นสะสมกันไปทีละเล็กละน้อย รวยไม่รวยก็ว่ากันอีกที ข้ามมาที่ฝั่งคนเล่นหวยกันบ้าง ที่น่าจะเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ พบว่าคนไทยเล่นหวยกันทุกระดับชั้น ตั้งแต่ผู้ที่มีรายได้น้อยไปจนถึงมนุษย์เงินเดือน และเจ้าของกิจการ ซึ่งนอกจากนี้ไม่ว่าจะอายุน้อยหรือมาก หรืออยู่ในวัยเกษียณก็เล่นหวยกัน โดยคนที่มีรายได้สูงกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน มีการซื้อลอตเตอรี่และหวยเฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ บาท คิดเป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ซึ่งมากกว่ากลุ่มคนที่มีรายได้น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ที่เฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท คิดเป็น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ขณะที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์เงินเดือนและเจ้าของธุรกิจ หรือประมาณ สิบสอง ล้านคนก็เล่นหวยเช่นกันแต่ที่เจ็บปวดกว่าการเล่นหวย คือ คนกลุ่มที่ชอบหวยและติดหวย ยังมองว่าหวยคือการลงทุน ทั้งๆที่โอกาสได้ผลตอบแทนจากการซื้อหวย หรือถูกหวยใต้ดิน สอง ตัวและ สาม ตัว ทั้งบนและล่าง มีเพียง ศูนย์จุดสี่ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ และยิ่งเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง โอกาสจะถูกเหลือเพียง หนึ่งในล้าน ทีนี้ลองมาดู ห้า วิธีทำกิน ที่ถ้าไม่ใช่หวยและหุ้น เราพอจะทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง อัปเกรดสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น เมืองไทยมีสินค้าหลักคือสินค้าเกษตร คนไทยเองก็มีความสามารถในการเพาะปลูกทั้งข้าว ผลไม้ รวมถึงบรรดาสัตว์เศรษฐกิจทั่วไป อย่าง หมู ไก่ เป็ด ปลา เป็นต้น หากว่าเราพอจะมีที่ดินอยู่บ้าง แนะนำว่าอาชีพเกษตรกรก็ไม่น่าเกลียด และรายได้ก็ไม่ได้น้อยนิดเหมือนในอดีต สิ่งสำคัญอยู่ที่การบริหารจัดการ ว่าในพื้นที่ของเรานั้นจะสรรปันส่วนอย่างไร จะทำการตลาดอย่างไร มนุษย์เงินเดือนที่ผันตัวเอาดีด้านการเกษตร และกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน ก็มีอยู่จำนวนมาก ซึ่งเราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนเหล่านี้ ว่าเขาเริ่มต้นอย่างไร เขามีวิธีการอย่างไร ทำการตลาดอย่างไร แต่ด้วยความที่เป็นงานเกษตร อาจต้องตากแดด ตากลม ตัวดำกันบ้างเลยค่ะ สอง ลงทุนซื้อแฟรนไชส์ที่ถนัด ยุคนี้ธุรกิจแฟรนไชส์ถือว่าเฟื่องฟู มีแฟรนไชส์ในเมืองไทยมากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด แบรนด์ แยกย่อยกันไปตามหมวดหมู่ต่างๆ ที่ฮอตฮิตมากๆ ก็คือสายเครื่องดื่ม เช่น ร้านกาแฟ ชาไข่มุก หรือในสายอาหารก็ร้านปิ้งย่าง ลูกชิ้นทอด ไก่ทอด หรือแม้แต่ในสายบริการที่มีทั้งคาร์แคร์ นายหน้าออนไลน์ ร้านสารพัดบริการ หรือสายด้านการศึกษา ก็พวกสถาบันความรู้ต่างๆ ที่มีให้เลือกลงทุนกันตามความเหมาะสม ถามว่าแล้วจะเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์อะไรดีที่สุด ถามกลับไปเช่นกันว่าเราถนัดอะไร ถ้าลงทุนน้อยไม่มีประสบการณ์ ทำเลที่ดีก็อาจจะยังไม่มี แนะนำให้ลงทุนกับแฟรนไชส์แบบง่ายๆ จำพวกอาหารหรือเครื่องดื่ม ที่ลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่น ไปจนถึง สองหมื่น บาท ให้สะสมประสบการณ์เรียนรู้ วิธีการทำธุรกิจไปพลางๆ ก่อนขยายใหญ่ในอนาคต หรือถ้ามีความพร้อมมากหน่อย อาจจะเลือกในแฟรนไชส์ที่มีความพรีเมียมมากขึ้น ราคาลงทุนหลัก หนึ่งแสน ขึ้นไป ก็จะได้แฟรนไชส์ที่ดูเป็นธุรกิจมั่นคงมากขึ้น รวยเร็วรวยช้า ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการด้วยเป็นสำคัญค่ะ สาม สร้างแบรนด์สินค้าตัวเอง ปัจจุบันธุรกิจ OEM หลายแห่งเปิดโอกาสให้คนสนใจได้มีสินค้าเป็นของตัวเอง บางแห่งมีทั้งแผนกวิจัย แผนกพัฒนาแพคเกจจิ้ง แผนกส่งเสริมการตลาด สิ่งที่เราต้องทำถ้าสนใจในเรื่องนี้คือ มองหาสินค้าที่ตลาดต้องการ แต่ยังไม่มีคนทำ และลองเอาแนวคิดนี้ไปคุยกับ OEM ที่เขาพร้อมที่จะช่วยพัฒนาและต่อยอด หากเป็นไอเดียที่บรรเจิดและแปลกใหม่ บางทีเราอาจไม่ต้องใช้เงินทุนตัวเองด้วยซ้ำอาจเป็นในรูปแบบของความร่วมมือและการเป็นหุ้นส่วนกัน ซึ่งการลงทุนสร้างแบรนด์ของตัวเอง เดี๋ยวนี้มีเงินสัก ห้าพัน บาท ก็สามารถสร้างสินค้าตัวเองได้ แต่การต่อยอดหลังจากนี้ คือการตลาดที่ต้องโปรโมทสินค้าใหม่นี้ให้เป็นที่รู้จัก สี่ ธุรกิจขายส่งสินค้า อย่าไปคิดว่านี่คือธุรกิจที่คู่แข่งเยอะแยะ ยิ่งมีตลาดออนไลน์ คนจะต้องมาซื้อสินค้าขายส่งของฉันทำไม หากมองในแง่ลบ ธุรกิจนี้จะเกิดไม่ได้เด็ดขาด ธุรกิจนี้ยังมีการเติบโตได้ เพียงแค่มุ่งมั่นและตั้งใจทำจริง อย่ายอมแพ้และขี้เกียจไปซะก่อนค่ะ ห้า นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ นี่คือการลงทุนที่ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลย หลายคนอาจจะบอกว่าไม่เสี่ยงก็จริง แต่โอกาสการขายได้มันก็น้อยมาก ไม่ว่าจะที่ดิน บ้าน คอนโด แม้ค่านายหน้าที่ได้คือร้อยละสามของมูลค่าสินทรัพย์ จะเป็นตัวดึงดูดเช่น สินทรัพย์ราคา หนึ่งล้านบาท ค่านายหน้าได้ สามหมื่น บาท ซึ่งจำนวนนี้อาจจะต้องมาหารให้กับทีมงานที่ทำร่วมกัน แต่อย่างไรก็ดี ปัจจุบันมีคอร์สสอนการเป็นนายหน้าและอาชีพนี้ก็ไม่จำเป็นต้องแยกมาทำอิสระ อาจทำคู่ไปกับงานประจำ เพียงแค่บริหารจัดการเวลาให้ดี โอกาสที่จะสร้างรายได้เพิ่มก็มีมากค่ะ หากโชคดี จังหวะดี อาจขายสินทรัพย์ที่มูลค่าสูงๆได้ ค่านายหน้าที่ได้ก็จะเป็นทุนให้กับเราใช้ต่อไปได้สบายๆเช่นกัน อย่างไรก็ดี ต่อให้พยายามแยกแยะว่าอะไรดีกว่าการเล่นหุ้นเล่นหวย แต่สุดท้ายแล้ว เรื่องหุ้นเรื่องหวย ก็ยังอยู่ในสายเลือดของคนไทยที่นิยมการเสี่ยงโชค และเลือกมองว่า ซื้อทิ้งทิ้งไว้ ถูกก็ถูก ไม่ถูกก็ซื้อใหม่ หรือบางคนไม่เลือกเล่นหวย แต่เอาเงินที่มีไปซื้อกองทุนสำหรับความมั่นคงในอนาคต ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจค่ะเพราะเงินส่วนนี้อย่างน้อยก็ไม่หายไปไหน และในอนาคตก็การันตีได้ว่าเราจะมีเงินใช้ไม่ลำบากแน่นอนค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ